คารวะครับหลวงพี่ วันนี้มาเดินกลางร่มอยู่กลางแดดทำไมล่ะครับผม
หลวงพี่มาเดินกลางร่มอยู่กลางแดด เพราะว่าหลวงพี่มาชมธรรมชาติ
ครับ
คือธรรมชาติของใจเราต้องการความสบาย เราก็เลยจะไปหาความสบายได้จากไหน
ครับ
เปิด TikTok เปิด YouTube เปิด Facebook เปิดได้ไม่นานหรอกคุณโยม
ครับ
เดี๋ยวมันก็เบื่อ เอาธรรมชาติบำบัดดีกว่า
ครับ
วิธีการง่ายๆก็คือ ก็เดินชมธรรมชาติ เห็นธรรมชาติเขียวๆมันก็สบายใจ
ครับ
เห็นธรรมชาติพลิ้วไหวมันก็สบายตา
ครับผม
ครับ
ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับหลวงพี่สมบูรณ์วันนี้พามาชมธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็รู้สึกสบายใจจริงๆนะครับการที่เราได้มามองธรรมชาตินะสีเขียวกับสีฟ้าตัดกันอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกดีๆนะครับหลวงพี่วันนี้ก็ขอบพระคุณหลวงพี่สมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับที่พามาชมธรรมชาติอย่างสบายใจครับ
งั้นผมไปแล้วนะครับ
ครับ